สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ ฮาร์ทบีท อีกเช่นเคยนะคะ เช่นเคยอะไรมาไม่บ่อยวันนี้นะคะ ฮาร์ทบีท จะมาทำเมนูสุดแสนง่าย แล้วก็เป็นเมนูโปรดของคุณสามีนะคะ ง่ายมากจริงๆ เรามาดูกันอย่างแรกเลยนะคะ มาตอกไข่ก่อนนะคะ ไข่นี้นะคะ บีทจะเอามาทำเป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะ ก็คือเราจะใช้ไข่สามฟองเนาะ เพราะบีทเนี่ยกิน low carbohydrate นะคะ ซึ่งเส้นสปาเกตตี้เนี่ยคาร์โบไฮเดรตมันสูงมากนะอ่ะ จากนั้นตีไข่สามฟองเสร็จนะคะ ก็เปิดเตาแก๊สได้เลยและจากนั้นนะคะ ดูซิว่าจะไปทำอะไรอ่ะหยิบน้ำมันนั่นเอง หยิบน้ำมันนะคะ น้ำมันที่บีใช้จะเป็นน้ำมัน olive oil นะคะ ซึ่งมันก็จะ อีกเช่นเคยนะคะ ก็จะคาร์โบเอ่อ carb นะคะ ก็จะต่ำนะคะมาก แล้วก็จากนั้นนะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว ให้เราเจียวไข่ไปเลย อ่า เจียวไป เจียวไป เจียวไม่ต้องเยอะนะ อ่า พอสิ พอจากนั้นเทไข่ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ จะบอกนะคะว่า ไอสปาเกตตี้เนี่ยเป็นเมนูยอดฮิตมากนะคะของประเทศเนเธอร์แลนด์ทั้งๆที่ไม่ใช่เป็นเมนูประจำชาตินะ แต่ว่าเพราะว่ามันทำง่ายนะคะ อ่า จากนั้นนะคะเราก็จะมาเตรียมตัวการหั่นดอกกระหล่ำ ใช่ดอกกระหล่ำไหมคะ ใช่ไหม อืม ไม่แน่ใจ อ่า หั่นไปนะคะ ดอกกระหล่ำที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยสังเกตดีๆว่าจะไม่เหมือนที่ไทยเนาะ ก้านมันจะสั้นแล้วก็ดอกมันจะเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเวลาหั่นเนี่ยมันก็จะแตกละเอียดอย่างนี้แหละ อะไรที่เป็นก้านแข็งๆแล้วก็ออกไปนะคะ แต่ว่ายังไงอะบีต้องการที่จะให้ดอกมันหั่นให้มันเล็กๆอยู่แล้วนะคะ ก็จากนั้นนะคะเราก็หั่นไปจนหมดเลย ขออธิบายอย่างหนึ่งนะคะ เรื่องสปาเกตตี้ สปาเกตตี้ของเนเธอร์แลนด์เนี่ยน้ำซอสนะคะก็จะมีสำเร็จรูปแล้วก็มีหลายแบบมากนะคะอ่ะจากนั้นนะ ไข่ของเราก็ได้สุกได้ที่แล้ว แล้วก็ไข่ขึ้นมาวางบนเขียง แล้วก็ทำการม้วนมันนะคะ เพื่อที่จะหั่นให้เป็นเส้นๆได้ง่าย แล้วก็ไวขึ้นนะคะ ร้อนนะคะ ระวัง ร้อนนี่ก็คือร้อนมาก แต่ ทำไปอย่าบ่น อ่ะ เอามาไว้ตรงกลาง อ่ะ ชึบ นั่นไง อ่ะ เกือบพลาด อ่ะ มีรอยแตกนิดนึง ไม่เป็นไร อ่ะ จากนั้นนะคะ ก็ใช้มีด มีดที่ใช้หั่นผักเนี่ยแหละ เอามาหั่นไข่ หั่น ชุบชับ ชุบชับ หั่นไปจนหมดเลยนะคะ หั่นเป็นเส้นเล็กๆ เล็กได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ที่จริงอ่ะ ไข่ยิ่งบางยิ่งดีนะ อันนี้ไข่แอบหนาไปนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร คือที่จริงแล้วมันควรที่จะทำสองครั้งเนาะ มันจะได้เยอะ แต่ว่าหนาก็ไม่เป็นไร กินอิ่มดี จากนั้นนะคะ ก็ใส่จานที่เตรียมไว้เลย อ่ะ ใส่เข้าไป ชึบๆ อ่า หมดแล้ว นี่ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะ อ่า จากนั้นนะคะก็จะให้เอาเนื้อนะคะ เนื้อสับนะคะที่เตรียมไว้ก็จะเป็นในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันจะเป็นเนื้ออย่างนี้เลย คือง่ายมาก คือเนื้ออย่างเงี้ย เอาแบบแค่แกะแล้วก็ใส่ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำมันลงไปด้วยนะ เพราะว่าในเนื้อพอเราทอดทอดไปอ่ะมันจะมีความเป็นมันออกมา แล้วก็เป็นน้ำออกมานะคะ อืม จากนั้นนะคะ พอน้ำเดือดให้เราเริ่มใส่เส้น อันนี้จะเป็นเส้นของสามีนะคะ เส้นสปาเกตตี้ของสามี สามีจะกินแบบเป็นเส้นสีน้ำตาลหน่อย อ่ะ จากนั้นนี่ก็จะเป็นซอสนะคะ ซอสสำเร็จรูป อันนี้ที่บีใช้นะ ก็จะเป็น เป็นรสแบบ รสกระเทียม กลิ่นกระเทียมหน่อยๆนะคะ อ่า หลังจากที่เนื้อสุกแล้วนะคะ ให้เราใส่ซอสลงไปได้เลย แอบเสียดายนะ ข้างในมันเยอะ แต่ว่าขี้เกียจต้องล้างช้อนอีกก็เลย เออ เขย่าเอาแล้วกัน <chuckles> อ่า หลังจากที่ชอ ซอส ชอสว่ะ ซอสใส่หมดแล้ว จากนั้นเราให้ใส่ออริกาโน่นะคะ ออริกาโน่นี่หอมมาก ต้องใส่นะ ถึงแม้ว่าซอสมันจะแบบหอมอยู่แล้ว แต่เราต้องใส่เพิ่มนะคะ จากนั้นให้ใส่ซอสนะคะ คือจะบอกว่าใส่ทำไม ห้ามทำตามนะคะ ถ้าใครคิดจะทำตาม เพราะว่ามันเค็มมาก ซอสมันเค็มมากอยู่แล้ว ใส่ ใส่เกลือเข้าไปอีกตายแล้ว จากนั้นนะคะ ก็ให้ใส่ผงกระเทียมนะคะ ที่จริงมันเป็นรสกระเทียมอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่สะใจ ไม่จัดจ้าน เพราะฉะนั้นเราต้องใส่อีกนะคะ เราจะต้องแบบเป็นกลิ่นกระเทียมทั้งบ้านนะคะ จากนั้นให้ใส่พริกเข้าไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะคุณสามีกินเผ็ดมากไม่ได้ บ่แซ่บเลย อ่ะ น้องแมว น้องแมวอยากจะมาช่วยทำกับข้าวนะคะ จากนั้นให้เราใส่น้องแมวลงไปเลย อ่ะ ไม่ใช่ น้องแมวลงไปค่ะ หลังจากที่ผัดทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ในคลิปลืมใส่ผักนะ แต่ลืมใส่จริงมาใส่ทีหลัง นั่นไง ผักเริ่มเข้ากับซอสละ อ่ะ นี่นะคะ เส้นไข่ที่เราเตรียมไว้ ระหว่างรอเส้นสุกให้เราตัก น้ำซอสที่เสร็จแล้วราดเข้าไปค่ะ ราดเข้าไปค่ะ อ่า อ่ะ อีกสักหน่อยแล้วกัน อืม ไม่ฉ่ำ แล้วคือลืมนึกไปแม้ว่ามันเค็ม ไม่เป็นไร ใส่อีก อืม อ่ะ พอ ก็จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะ จากนั้นนะคะ เส้นของคุณสามีก็สุกกำลังดีเลย สามีเป็นคนกินอะไรง่ายๆนะคะ เส้นสปาเกตตี้ก็กินง่ายๆ เพราะฉะนั้นต้องตัดก่อนนะคะ เพราะสามีไม่ชอบกินเส้นแบบยาวๆนะคะ ชอบกินสปาเกตตี้แต่ถ้าเส้นยาว บายค่ะ คือแบบบางทีเวลาเห็นนางตักสปาเกตตี้ใส่ช้อนเนี่ยแบบ โอ้ย ทรมาน ถ้าเป็นคนไทยนะ ถ้าเป็นเรานะ เราก็จะดูดเข้าไปเลย เส้นยาวแค่ไหนก็ดูดเข้าไปให้หมด แต่นางก็จะต้องเอาไปใส่ ใส่ ใส่ ใส่ช้อนก่อนนะคะ แล้วถึงจะกินได้ นางจะไม่มีการดูดนะคะ กินง่ายค่ะ อ่า ก็จะได้ประมาณแบบนี้เนาะ จากนั้นก็ให้ตักซอสทั้งหมดราดเข้าไปเลยค่ะ อ่า เยอะอยู่เด้อ ไม่เป็นไร อ่ะ เก็บให้หมดนั้นละ นี่นะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้ เกือบไม่ได้กินกันละทีเดียวสามี อ่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เราใส่ชีสนะคะ ก็จะเป็นชีส เป็นชีสขูดแล้วชีสฝอยนะคะ อ่ะ ใส่เข้าไป คือชีสมันเป็นอะไรที่แบบต้องมีนะ สปาเกตตี้เสร็จแล้วต้องราดชีสข้างบน อ่ะ จัดโต๊ะค่ะ ก็นำจานมาวางได้เลยค่ะ นี่ อ่า จากนั้นนะคะ ก็เอาช้อนส้อมมาวางได้เลยค่ะ เสียงอะไร อ่ะ ลูกค้าสั่งกาแฟนะคะ พอดีว่าอัดคลิปตอนลูกค้าสั่งกาแฟนะคะ ก็เลยเสียงเครื่องทำกาแฟดัง อ่ะ ไม่เป็นไร เราทำกันต่อ จากนั้นจุดเทียนค่ะ อ่ะ จุดไม่ได้สักที แม่เทียนใหม่มาก จุดไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร พักกล้องก่อนละกัน อืม ทะดาน เสร็จแล้วนะคะ นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว อ่ะ มีเทียนด้วยเห็นไหม เทียนจุดได้แล้ว อ่ะ แล้วนี่ก็ของเรานะคะ ของบีดเอง สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ อ่ะ จากนั้นนะ ก็เตรียมตัวกินได้ เขาจะ จะบอกค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ สำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะ จนจบคลิป บ๊ายบาย